อย่างทั่วถึง ครับจะมาทำแคบหมูติดมันนะครับแคบหมูก็คือหนังหมูติดมันนี่เองหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับนี่ วันนี้ก็จะมาทำ สูตรเร่งด่วนเลยนะครับรีบทำรีบกินเลย นี่นะครับก็หั่นเป็นเส้นๆไปแล้ว แบบนี้นะครับนี่ครับเป็นหนังหมูติดมัน ก็จะใส่ น้ำส้มสายชู เกลือ ผงชูรส น้ำส้มสายชูนี่ก็จะไปดับกลิ่นนะครับ เกลือก็ให้มีรสชาติ อันนี้เราจะคลุกเคล้า ขยำให้เข้ากัน ขยำเสร็จแล้วนะครับเนี่ยขยำเสร็จแล้วก็ใส่กระทะได้เลยกระทะก็เปล่าๆเลยนะครับไม่ต้องใส่น้ำมัน ใช้ไฟกลางนะครับ ก็จะผัดไปเรื่อยๆให้น้ำมันอ่ะเขาออกมาจากมันหมู ผัดไปเรื่อยๆ ต้องคอยผัดอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่าให้เขาติดกระทะ อย่าให้แห้ง ต้องสลับกันไว้ก้นกระทะ ตอนนี้ก็น้ำมันเริ่มออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ดูน้ำมันครับใส่กิ๊กเลยเนี่ย ตอนนี้น้ำมันหมูก็ออกมาเยอะแล้วนะครับผมก็จะทำการเบานะครับใช้ไฟอ่อนนะครับใช้ไฟอ่อน อ่าเราจะใช้ไฟอ่อน นี้นะครับแล้วก็จะค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะครับให้ มันก็ออกมาเรื่อยๆเลยจนเนี่ย มันไอ้หนังหมูของเขาเนี่ยแห้งเลยนะครับแห้งเล็กที่สุดเลย นี่นะครับก็นวดจนแห้งไปเลยนะครับเนี่ยน้ำมันนะออกมาท่วมเลยนะครับนี่นะครับเหลือชิ้นจิ๋วๆแบบนี้เสร็จแล้วก็จะตั้งกระทะอีกหนึ่งกระทะนะครับ เราจะใส่น้ำมันลงไป กระทะอีกใบที่ตั้งนี่ก็จะใช้ไฟแรงนะครับ ไฟแรง แคบหมูของเรานี่ก็มีเสียงโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะแล้วนะครับเนี่ยครับ มีเสียงโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะแบบนี้ก็ตักขึ้นมาเลยนะครับ ตักขึ้นมาทีละหน่อยเสร็จแล้วก็ยำใส่ในกระทะใบนี้เลยใบที่ไฟแรง ใส่แล้วก็ นี่ครับก็ให้เขากระจายกระจายให้เขาโดนไฟอย่างทั่วถึง แบบนี้นะครับ นี่ครับพองออกมาแบบ เยอะมากเลยนะครับเนี่ย พองบวมเต็มที่เลยเนี่ย พองเสร็จแล้วนี่นะครับก็จะใช้ไฟกลางนะครับเสร็จแล้วก็จะนวดให้เขาแข็งเลย นี่นะครับทอดได้สักพักหนึ่งก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็พักเสด็จน้ำมันเลย เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงนะครับเราก็จะได้แคบหมูติดมันสูตรเร่งรัดนะครับใช้เวลาทำไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง แคบหมูติดมันสูตรเร่งรัดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ อืมเร่งรัดมากเลยนะครับ นี่นะครับก็ กรอบมากอืมแบบนี้นะครับเอาไปทำกัน เกลือก็จะเพิ่งใส่เยอะนะครับก็ใส่แล้วชิมรสชาติถ้ายังไม่เค็มก็เอามาโรยได้อันนี้ก็จะเก็บใส่ถุงนะครับแล้วก็มัดหนังยางอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ